ขอต้อนรับวง Dad's Asset ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สี่หนุ่มกับหนึ่งสาวน่ารักวันนี้
นี่นี่เขาเป็นบอยแบนด์อันนี้วงบอยแบนด์สามคน อันนี้นี่เป็น
อ๋ออันนี้ที่นั่งคือแยกวงกันแล้วอ่ะวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวร้อนก่อนเที่ยงเดี๋ยวให้แนะนำก่อนเลยว่าใครเป็นใครกันบ้างครับ เริ่มจากคนนี้เลย
สวัสดีครับ ตอนมือกีตาร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลร้องนำค่ะ
สวัสดีครับ บอสคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับ เบส เบสครับ เล่นเบสครับ
โอ้โห
สวัสดีครับกิตตีกลองครับ
โอ้โหคือว่าห้าคนครบเครื่องครบหน้าที่
ครบทั้งบอยแบนด์และคู่ดูโอ ไม่หรอกจริงๆ แล้ววันนี้นี่เขาเป็นวงเดียวกันเขาเป็นวง Dad's Asset แต่ที่ต้องบอกเลยว่าฝีมือเขาไม่ธรรมดานะคะ
ครับผม
แต่ละคนนี่ยังเรียนกันอยู่เลย เมื่อกี้นี้ถาม อายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
แสดงว่ารุ่นเดียวเราคราวเดียวพวกเรา
จริงๆเขาเพิ่งจบมหาลัยมาอันนี้เขาเพิ่งจบมา
สิบปีที่แล้ว
เปล่าเลย
เข้าเรื่องดีกว่า
เข้าเรื่องดีกว่า เดี๋ยวถามน้องๆนิดนึงว่าเป็นไงมาไงคะมารวมตัวกันได้นะคะ เป็นเพื่อนกันรู้จักกันมาหรือเปล่า
ใช่ครับ ตอนแรกตอนแรกเราเป็นเพื่อนสมัยมัธยมกันครับ แล้วเราก็ฟอร์มวงดนตรีกัน แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเบลยังไม่มีนักร้อง
เราคือเหมือนเราสี่คนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่มีมีพี่เบสกับบอสเพิ่งเข้ามาตอนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ทีหลังอีกทีหนึงครับ
ไปขุดเจอมาได้
ทีนี้เนี่ยเราตอนแรกเราฟอร์มดนตรีกันเราก็มีแต่เรามีนักดนตรีใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็อาจารย์อาจารย์สอนดนตรีของพวกเราอะครับเขาไปเป็นกรรมการการประกวดร้องเพลงของเบล
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ลองชวนเบลมาอยากทำวงไหมอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ลองซ้อมกันดูครับ ปรากฏว่าโอเค
โอเค
ก็คือดี
ผ่าน
เป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวที่กำลังตามหาอยู่ว่า
ใช่ค่ะ
เรากำลังหานักร้องอยู่แต่ว่าทำไมเราถึงอยากได้นักร้องผู้หญิงล่ะ
จริงๆจริงๆเราเราเราไม่ได้ตั้งใจว่าอยากได้นักร้องหญิงหรือน้อง
ตอนนั้นใครก็ได้
ก็ได้
ใคร
ตอนนี้
ใครมาก็เอา
ใช้คำว่าใครก็ได้
กลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็คือเราเราก็แบบได้ลองลองเอาเพื่อนที่พอร้องเพลงได้มาฟอร์มวงดูแต่ก็แบบฟอร์มมาเป็นเบลเรารู้สึกว่าเอ้ย
โอเคว่ะ
โอเคมาก ก็เลยมาเป็นเบลจนทุกวันนี้
โอ้โหต้องถามน้องเบลหน่อยว่าเป็นไงบ้างครับจากวันนั้นสู่วันนี้จากที่ประกวดร้องเพลงเราโดนทาบทามมาอยู่ในวงนี้ครับ
รู้สึกไงก่อนตอนพี่เขามาทาบทาม
ก็รู้สึกแปลกค่ะ เพราะปกติคือเบลก็เหมือนร้องเพลงคนเดียวคือไม่ได้ตั้งใจจะร้องแบบจริงจังก็เรียนร้องเพลงแล้วก็ชอบอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนตอนที่พี่เขามาแบบชวนว่าเออไปร้องกับวงไหมเบลก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบยิ่งใหญ่ แล้วพอได้มาเจอพวกพี่เขาตอนแรกๆก็เก่งนะคะเหมือนแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่หน้าตาหน้าตาดูไม่น่าไว้ใจใช่แต่แบบพออยู่ไปเรื่อยๆก็อ๋อสนิทกันแล้วค่ะ
จริงๆแล้วพอมาร่วมวงกันแล้วต้องปรับตัวอะไรเยอะไหมฐานะที่เราเป็นผู้หญิงคนเดียวในวง
ใช่
โดนแกล้งเยอะป่ะ
อ๋อไม่ค่ะไม่มีไม่มีใครไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ
อยู่ตัวคนเดียว
ใช่
แรกแรกแรกเราจะแบ่งกันก่อนเราจะเป็น part นี้เราจะคุยกันเองแล้วเบลเบลก็อยู่กับ
อยู่แบบเหงาเหงา
อยู่กับพัดลม
อ่าครับผมต้องถามน้องเบลหน่อยว่า แสดงว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่มาร่วมวงเนี่ยคือเราประกวดการร้องเพลงมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ก็พอสมควรนะคะแต่ว่าเป็นเวทีที่ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างนี้
อืม ก็แสดงว่าประสบการณ์ในเรื่องการร้องเพลงเราก็พอมีอยู่บ้างแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมแต่พอมาร่วมเป็นวงอย่างเงี้ยต้องถามหน่อยว่าเราต้องเตรียมตัวเยอะกว่าเดิมไหม
พอได้มาร้องกับวงคือความรู้สึกมันจะต่างกับร้องคนเดียวไปเลยเหมือนเป็นทีมกันนะคะ
อือฮึ
เราจะต้องคุยกัน
ทีมเวิร์ก
ใช่ เวลาเวลาสมมติเบลร้องอย่างนี้คือเหมือนมันก็ต้องคุยกับนักดนตรีในเพลงนะคะ
ค่ะ
คิวโชว์ต่างๆ
ใช่ แล้วก็คือไม่ได้คุยแบบเอออย่างนี้อย่างนี้ แต่เหมือนแบบต้องสื่ออารมณ์ถึงกันมากกว่า
ครับผม
part ดนตรีเป็นยังไง part ร้องเป็นยังไงต้องทำงานร่วมกันนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเรามารวมตัวกันเป็นวงละเห็นบอกว่าโอ้โห ผ่านเวทีมาเยอะเหมือนกันประกวดนู่นประกวดนี่จนมาถึงเวทีหนึ่งที่แบบว่าเป็นเวทีทำให้เราชนะเลิศแล้วก็เป็นจุดพลิกโชคชะตาเลย
ใช่
ใช่ไหมคะเล่าให้เล่าให้ฟังกันนิดนึงเป็นไงเห็นบอกว่าเขาได้ตำแหน่งชนะเลิศแล้วก็ได้รางวัล Popular Vote ด้วยนะคะวงนี้นะคะ
ครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็เป็นเวทีที่เป็นแคมเปญของ Cornetto Right to Fame ค่ะ
อืม
ก็ตอนนั้นค้นหาวงเพื่อที่จะได้ไปเล่นเปิดให้กับ Taylor Swift
อ่าฮะ
โอ้โห
แต่ว่าสุดท้ายพวกเราก็ได้รางวัลชนะเลิศกับ Popular Vote มาเหมือนที่บอก
ค่ะ
แล้วก็ได้โอกาสเนาะได้ทำซิงเกิลกับทาง BEC-tero ค่ะ
อ่า
นะคะต้องเรียกได้ว่านี่น้อยวงเลยนะคะ น้อยวงดนตรีหรือว่าน้อยโอกาสมากๆเลยที่แบบว่าโอ้โหนอกจากชนะเลิศแล้วได้ทำเพลงที่สำคัญแบบเขาบอกว่ารอคอยเลยนักร้องระดับโลก Taylor Swift นะคะแต่น่าเสียดายตอนนั้นติดในเรื่องของการเมืองนิดนึงนะคะของประเทศเราก็เลยไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้ออกซิงเกิลแล้ว
ครับ
ค่ะ
เป็นไงพอหลังจากจุดนั้นพอเริ่มจากเวทีการประกวดมาทำซิงเกิลของตัวเองเนี่ยมีผลงานเพลงออกมาเนี่ยความรู้สึกเป็นไงบ้างพอเราก้าวเข้ามาทำงานจริงๆในวงการดนตรี
ดีใจเนอะ
ดีใจดีใจ
มันเป็นสิ่งที่เด็กคนหนึ่งอะครับ อย่างพวกผมพวกผมก็เป็นเด็ก
ห้าคนดิ
มัน
ทุกคน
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 คัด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 เอาใหม่เอาใหม่พวกเราพวกเราทุกคนพวกเราทุกคนมัน
เออ
ก็ดีใจครับว่าเพราะว่าไม่เคยมีทุกคนไม่เคยมีซิงเกิลของตัวเอง
อืม
เป็นเป้าหมายตั้งแต่ตอนที่เราตั้งไว้
ใช่
ใช่
เริ่มเล่นดนตรี
เหมือนเป็น
เพลง cover
ความฝันขั้นแรกของพวกเราด้วยที่อยากจะได้ทำซิงเกิลได้มีซิงเกิลของตัวเอง
อืม
ครับผมอ่ะเมื่อกี้ก็ท้าความที่มาที่ไปของวงนี้แล้วพูดถึงซิงเกิลแรกซิงเกิลนี้ดีกว่าเป็นไงบ้างครับ
อืม ยังคงเดินเพลงนี้ในบ้างเอ่ย
เป็นเพลง
ใช้แรงงานเบลจังเลยแต่ละคนรู้สึกว่าผู้ชายแต่ละคนให้กำลังใจเบลมาก
ให้กำลังใจ
เป็น
สู้นะ
เป็นเพลงที่ตรงกับพวกเราเหมือนกันเนาะ
อ่า
เออ
ใช่ป่ะเพราะว่าเหมือนพวกเราก็ยังคงเดินมาตั้งแต่แรกค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ยังคงเดินตามหาความฝัน อย่างถ้าได้ดู เอ็ม วี ก็คือจะเป็นเรื่องของเด็กที่โตขึ้นมาก็ยังแบบเหมือนเดินทางตามหาความฝันอยู่
อืม
อืม
คือเหมือนกับเนื้อเพลงก็จะพูดในในถึงเรื่องของการแบบว่าเดินทางตามหาความฝัน
ใช่
ว่าเราคงยังคงเดินต่อไปแม้ว่าจะเจออุปสรรคท้อสักเท่าไหร่เราก็เดินต่อไป
ก็เหมือนว่าจะสื่อถึงวงด้วยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เหมือนเรื่องความฝันของแต่ละคนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
การทำงานเป็นไงบ้างกับงานเพลงนี้ใช้เวลาเตรียมการกันนานไหมเอ่ยระยะเวลาในการทำงาน
จริงๆเวลาเวลาเราค่อนข้างจำกัดอะไรเงี้ยครับ เพราะเราแบบเหมือนเหมือน มันมันทำงานเป็นมืออาชีพมากขึ้นอะไรเงี้ยในขั้นตอนต่างๆเราก็ใช้เวลาจำกัดมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไม่นานนะสองอาทิตย์ประมาณ
อืม อุ๊ยถือว่าแป๊บเดียวมากเลยนะที่ทำเพลง
ใช่
เร็วมาก
แต่ว่าทางค่าย
ใช่เพราะว่ามีทีมทีมโปรดิวเซอร์ที่ช่วยคอยช่วยพวกเราอยู่แล้ว
แสดงว่าเป็น professional กันอยู่แล้ว
อืมเก่งมากๆเลย
ความสามารถเกินอายุแน่นอน
ทางทีมโปรดิวเซอร์เก่งนะฮะ
แล้ว เป็ ค่ะ พวกเราได้มีส่วนในเรื่องของการออกแบบความคิดเห็นลงไปไหมว่าพี่ผมอยากได้ประมาณนี้
ในเนื้อ
ก็มี
มีนะคะพี่
การมาคุย
ทางทางทีมโปรดิวเซอร์พี่นรงค์ก็ถามพวกเราว่าชอบแนวดนตรีเป็นยังไง
ค่ะ
คือเขาก็จะเห็นว่าพวกเราเป็นแนวป๊อปร็อกอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ตอนแรกเพลงนี้ก็ยังเบากว่านี้นิดนึงเนาะแต่พอเหมือนพอได้ได้คุยกันได้ปรึกษากันก็เลยทำช่วงสุดท้ายของเพลงก็จะเป็นดนตรีที่แบบหนักขึ้นมานิดนึง
ใช่
เป็นกลิ่นร็อกหอมๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
แล้วที่จริงแล้วเนี่ยแนวเพลงหรือว่าคำจำกัดความของวงเรานี่มันเป็นแนวไหนประมาณไหน
ป๊อปร็อกแหละ
ป๊อปร็อก
ป๊อปร็อก
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลเพลงนี้ออกมายังคงเดินเห็นบอกว่าปล่อยมาพักนึงแล้ว feedback กระแสตอบรับอืมเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะ เพราะว่าแบบมีคนมาบอกแบบพอมีคนมาบอกเราว่าเฮ้ยได้ฟังเพลงแล้วชอบอะไรอย่างงี้ดู เอ็ม วี แล้วชอบ คือมันมันเป็นความรู้สึกแบบดีใจมาก คือเราไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อน เพราะปกติเราก็จะได้แบบดูแต่เพลงของคนอื่น ชอบเพลงของคนอื่น แต่พอมีคนมาชอบเพลงของเรา มีคนกดไลค์ มีวิวหรืออะไรพวกนี้คือเรารู้สึกดีใจแบบบอกไม่ถูกจริง
ค่ะ
วันนี้อันนี้ปล่อยมาเวลาระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ๆ ประมาณเกือบเกือบสามอาทิตย์ค่ะ
อ่าตอนนี้ยอดไลค์อยู่เท่าไหร่แล้วครับ
ยอดวิวยอดวิว
วิวแสน
เข้าไปดูไหม
แสนกว่ากว่า
เฮ้ย
แสนต้นๆ
แสนเยอะแล้ว เชื่อว่าอีกไม่นานคงถึงล้าน
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วแล้วมาฉลองนะคะ
โอเค
ข่าวร้อนของเรายินดีด้วยแล้วก็เอาของมาด้วยนะคะ ยินดีเอาเกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พยายามเกี่ยวตลอด
เรายินดีกับเขาเฉยๆนะคะ
อ่าครับต้องถามนิดนึงว่าตอนนี้เรามีซิงเกิลแรกแล้ว ตอนนี้มี plan ยังว่าเป็นซิงเกิลที่สอง
ค่ะ
ก็
เราก็เริ่มเริ่มคุยกันแล้ว
ใช่ เริ่มคุยกันแล้วก็เริ่มลองแต่งเพลงเองนะคะ
อืมครับผมแต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากร่วมพูดคุยวงนี้ให้มากขึ้น แต่เราเวลาจำกัดจำกัดจริง ๆ แต่ช่วงหน้าเนี่ยเราจะกลับมาเจอกันในรูปแบบที่ว่าเขามาเล่นสดในรายการเรา
เดี๋ยวนี้ให้พวกเขามาเต้นเป็นบอยแบนด์กันนะคะ กันด้วยนะคะอ่ะใครอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ